สวัสดีครับมื้อนี้ก็ พา เอฟ ซี เนาะครับ สิมาพา เอฟ ซี มาเฮ็ดอาชีพเสริมในช่วงฤดูแล้ง หลังจากปิดหน้ายางพาราเนาะครับเนาะ ก็ในช่วง ฤดู ที่ยางพาราเฮาหล่นใบเนาะครับเนาะแตกยอดใหม่ เฮาก็ปิดหน้ายาง บัดนี้ก็ เฮาอาชีพสวนยางเฮาก็สิว่างเนาะครับเนาะในช่วงนี้ ในช่วงหน้ายางแตกยอดใหม่เฮาก็สิว่างบัดนี้ผมก็สิพา เอฟ ซี มา เอาทางเลือกมาเอาแนวคิดเนาะครับเนาะ อาชีพเสริมกับสวนยางพาราเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ สิเป็นอาชีพเสริม แบบ แบบแบบไวกับแบบ ยาวนานเนาะครับเนาะ ก็ ของผมก็ได้เฮ็ดมาเนาะครับเนาะ อาชีพ เสริมที่กินแบบยาวๆนานๆก็คือผมได้เฮ็ด มะพร้าวเนาะครับเนาะ ทั้งลุ่มพุ่นก็เริ่มเป็นหมากจักหน่อยจะไปเบิ่งครับซุมที่เป็นหมากแล้ว อาชีพเสริมจากสวนยางพาราที่เฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตไว้ผมก็ได้เฮ็ดหมากสลีครับ ครับ โอ้ครับ หมากสลีเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งหอมหวานเนาะครับเนาะเป็นหมากสลีลูกผสม โลหนึ่งซื้อมาโลละเจ็ดร้อยครับในมัน ลูกค้าตอบรับดีครับเวลาไปต้มไป ต้มกินหวานมันหวานกว่าสายพันธุ์โลละ สองสามร้อย บาทนะครับเนาะอันนี้โลละเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยหวานครับ ขายดิบขายดีครับสายพันธุ์นี้ มื้อนี้ก็ มาเอาเทคนิค เนาะครับเนาะ หม่องนี้ก็เป็นภาคอีสานจังหวัดนครพนมเนาะครับอำเภอธาตุพนม ก็ อำเภอธาตุพนมเฮาก็มันก็มีสวนยางครับหม่องปลูกสวนยางก็มีเนาะครับเนาะ ก็ ผมก็เป็นผู้หนึ่งที่ปลูกสวนยางเนาะครับ ในช่วงนี้ก็ ปิดหน้ายางครับบ่มีเวียกเลยครับ ในช่วงก่อนสิปิดหน้ายางเนาะครับเนาะผมก็ได้ได้มาเริ่มต้น เฮ็ดอาชีพเสริมในช่วงฤดูแล้งในช่วงพักหน้ายางเนาะครับเนาะ คือเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับเนาะเกี่ยวข้าวแล้วผมก็ได้มาตัดต่อเฟือง มาลงหมากสลีไว้เนาะครับเนาะเฮาก็มาปลูกไว้ครับ เวลาปิดหน้ายางผมก็จะได้มาดูแลหมากสลี พอได้ขายเงิน สี่ห้าร้อยเงินพันใส่ไปพังๆในช่วงฤดูแล้งเนาะครับเนาะ เป็นการวางแผน อาชีพเสริมจากสวนยางพาราเนาะครับเนาะ ก็เป็นการวางแผนแบบ ระยะยาวแล้วก็แบบระยะสั้น เวลาระยะยาวผมก็นี่ครับ ได้ปลูกมะพร้าวเนาะครับมะพร้าวน้ำหอม สายพันธุ์ก็นำมาจากบ้านแพ้วเนาะครับ สมุทรสาคร อาชีพที่ผมเก็บผลผลิตไว้ผมก็ได้เฮ็ดหมากข้าวโพดเนาะครับ ก็เป็น ข้อคิดอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะเทคนิค ที่จะนำไปต่อยอดนำไปเฮ็ดเนาะครับเนาะหลังจากที่เฮา ว่างการว่างงาน จากการกรีดยางเฮาก็มาเล่นไร่เล่นนา ปลูกหมากสาลีเนาะครับเนาะหม้องนี้ก็เป็นเป็นการปลูกหมากสาลีในไร่นาเนาะครับ ก็ ทางด้านหลังสวนหลังไร่นาพุ่นก็ มีหนองสระนะครับไว้ดูดหดหมากสาลีเฮา สิ่งสำคัญก็คือน้ำเนาะครับเนาะเฮาต้องมีน้ำก่อนจะเฮ็ด สิ่งต่างๆได้สำหรับการเกษตรเนาะครับ หมากสาลีผมก็ปลูก เป็นสองช่วงครับเนาะช่วงเทิงเนี่ยปลูกก่อนสิบมื้อเนาะครับเนาะ คือว่าผมจะขาย ช่วงเทิงก่อนแล้วก็ ช่วงเทิงเบิดก็มาขายให้ลุ่มเนาะครับเนาะปลูกเป็นสองไร่สองแปลงครับแปลงเทิงพุ่นก็ปลูกก่อนสิบมื้อทิ้งระยะสิบมื้อผมก็มาปลูกตัวนี้นะครับเนาะ แล้วก็ ก็ได้มาลงไร่นี้ไว้นะครับเนาะเพราะว่า มันดินตรงนี้มันก็เริ่มแห้งลงมาผมก็เลย พอที่จะปลูกมะสลีสุดต่อไปได้ก็ได้มาปลูกไร่นี้ครับ เป็นการปลูกทยอยปลูกไป เอฟ ซี เอาละครับ ก็เป็นการ เฮ็ดการเกษตรในช่วงเวลาว่างเนาะครับ เวลาที่เราว่าง เอฟ ซี ก็เอาไปต่อยอด ส่วนพืชพันธุ์ที่เราจะเฮ็ดในช่วงเวลา พักหน้ายางมันก็มีหลายอย่างเนาะครับเนาะบางคนก็ไปปลูกพริกปลูกดอกไม้ ส่งบริษัท ปลูกมันฝรั่งแถวอำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนมเฮานี่ล่ะก็มีการปลูกมันฝรั่งที่ผมศึกษามา ส่งบริษัทเล่เนาะครับเนาะมันฝรั่ง ก็เลือกเอาครับไปศึกษาว่าสิเฮ็ดในรูปแบบใดนะครับ นี่นะครับ เอาละครับบัดนี้ผมก็สิพา เอฟ ซี มาเบิ่ง อาชีพ ระยะยาวเนาะครับบัดนี้ระยะยาวจากการ เฮ็ดสวนยางจากเก็บสวนยางเนาะครับเนาะก็มาเบิ่ง มะพร้าวบัดนี้ครับมาเบิ่งมะพร้าวของผมกับความรู้การปลูกมะพร้าว เล็กๆน้อยๆครับ นะครับตัวนี้เป็นหมากสลีสุดที่สาม การปลูกมะพร้าวเป็นอาชีพเสริม ในสวนยางพารานี่ก็ผมก็อยากบอกว่ามันเป็น อาชีพที่ผม ชอบเนาะครับเนาะ ชอบในหม่องใดชอบในแบบใด ผมชอบตรงที่ว่ามะพร้าวนี่ มันบ่มีฤดูครับ ถ้าเราเฮ็ดให้เขาสมบูรณ์ได้มะพร้าวนี่เป็นเบิดปีเนาะครับเนาะ ถึงแม้ราคาสิ บ่สูงหน่วยละแปดบาทสิบบาท แต่มันเป็นเบิดปีนะครับต้นนี้ก็สมบูรณ์ครับ เป็นดอกต่ำๆเลยครับ ครับ เอฟ ซี ถ้าเราเฮ็ดสมบูรณ์ได้ มันเป็นเบิดปีครับมะพร้าวนี่ครับมาเบิ่งส่วนที่สมบูรณ์ เป็นหมากครับ นะครับ เอฟ ซี เตี้ยบ่ครับ ถ้าเราเห็นความสมบูรณ์ให้เขาได้ มันสิเป็นหมากเตี้ยๆเลยครับ เอฟ ซี ตรงนี้สมบูรณ์กว่าทั้งเทิงเนาะครับเนาะทั้งๆที่ปลูกพร้อมกัน มันก็มีหม่องทยอยเป็นดอกทยอยเป็นหมาก แล้วก็ได้ชิมผลผลิตแล้วก็มีเนาะครับ เอฟ ซี นี่แหละครับ เป็นอาชีพเสริมจากการปลูกยางพาราเนาะครับ เอฟ ซี ช่วงอยู่ทางลุ่มนี่มันมีความสมบูรณ์เนาะครับ มันอยู่พื้นที่มันมีความสมบูรณ์กว่า ก็เลยเป็นหมากดีกว่า เป็นหมากครับ เตี้ยครับ ต่อนะครับเนาะความรู้เรื่องมะพร้าว มะพร้าวของเรานี่ถ้ามีความสมบูรณ์เป็นเบิดปีครับบ่มีฤดู เป็นทุกกิ่งใบเนาะครับก็จะเป็นหมากให้เราทุกกิ่งนะครับ ดอกเต็มเลยครับ เอฟ ซี ครับ ผมก็เลยคิดว่าอาชีพมะพร้าวเรานี่สิเป็นอาชีพเสริมจากสวนยางพาราได้นะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้มาเก็บสิบเก็บซาวนะครับเนาะหลังจากการกรีดยางเราก็มาขายมะพร้าว มะพร้าวเราก็สามารถแปรรูปได้หลากหลายนะครับ เอฟ ซี หนึ่งก็ขายน้ำมะพร้าวปั่น สองทำวุ้นนะครับ สามมะพร้าวเผานะครับ สี่หรือว่าเป็นมะพร้าวสดครับ ผลิตภัณฑ์น้ำมะพร้าวนะครับ ถึงแม้มะพร้าวเราสิบ่ราคาสูงแต่ก็สามารถแปรผลผลิต เพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาให้ได้เนาะครับ ผมก็เลยนำเอามะพร้าวนะครับ มาเป็นอาชีพเสริมจากสวนยางพาราเนาะครับครับความสมบูรณ์มันก็เริ่มเป็นหมากประตูอุ่นโตดให้เนาะครับเนาะดอกเพียบครับเอาละครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับให้กับ เอฟ ซี เอาแนวคิดไปต่อยอดนะครับ ว่าเราสิเฮ็ดอาชีพเสริมจากสวนยางพาราเราสิหันไปด้านใดเฮ็ดไปแบบใดเนาะครับก็มีหลายตัวเลือกนะครับ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้ก็การเฮ็ดอาชีพเสริมของผมก็ปลูกมักสลีเป็นอาชีพเก็บเกี่ยวแบบไวๆเนาะครับเนาะ สามสี่ เดือน สาม เดือน แต่ก็ปลูกมะพร้าวนะครับเนาะเป็นอาชีพเสริมที่เก็บผลิตผลเก็บผลผลิตแบบยาวๆเนาะครับเนาะปลูกเทื่อเดียวเก็บผลผลิตได้หึงๆครับก็คลิปนี้หวังว่า เอฟ ซี จะเอาไปต่อยอดเนาะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงไว้นี้เพียงนี้แหละครับ